นิทานก่อนนอน เรื่อง ตำนานแห่งดวงดาวและการเดินทางของผีเสื้อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านปกาเกยอที่ตั้งอยู่บนยอดเขา มีเด็กหญิงชื่อแสงดาว แสงดาวเป็นเด็กที่ฉลาดและช่างสังเกต เธอชอบนั่งมองท้องฟ้าในยามค่ำคืน และจินตนาการถึงเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับดวงดาว คืนหนึ่ง ขณะที่แสงดาวกำลังนอนมองดาวอยู่นั้น เธอสังเกตเห็นผีเสื้อตัวหนึ่ง บินวนเวียนอยู่รอบๆตัวเธอ ผีเสื้อตัวนั้นมีสีสันสวยงามแปลกตา ไม่เหมือนผีเสื้อที่เธอเคยเห็นมาก่อน แสงดาวรู้สึกประหลาดใจ และสงสัยว่าผีเสื้อตัวนี้มาจากไหน ทำไมถึงมาหาเธอ เธอจึงตัดสินใจลุกขึ้นเดินตามผีเสื้อไป ผีเสื้อบินนำแสงดาวไปยังป่าลึกที่ไม่เคยมีใครเข้าไปมาก่อน ในป่าลึกนั้น แสงดาวได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์มากมาย ทั้งต้นไม้พูดได้ สัตว์ป่าที่มีปีก และน้ำตกสีรุ้ง ผีเสื้อได้พาแสงดาวไปพบกับผู้รักษาดวงดาว ซึ่งเป็นผู้เฒ่าที่มีความรู้เกี่ยวกับดวงดาวและจักรวาล ผู้รักษาดวงดาวได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวให้แสงดาวฟังมากมาย เขาบอกว่า ดวงดาวแต่ละดวงมีความหมายและความสำคัญที่แตกต่างกัน ดวงดาวบางดวงเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ความหวัง และความกล้าหาญ ผู้รักษาดวงดาวยังบอกอีกว่า ผีเสื้อที่พาแสงดาวมาที่นี่ เป็นผีเสื้อที่มาจากดวงดาว เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงและการเดินทาง ผีเสื้อตัวนี้จะนำพาแสงดาวไปสู่การเรียนรู้และเติบโต แสงดาวใช้เวลาอยู่ในป่าลึกกับผู้รักษาดวงดาวและผีเสื้อเป็นเวลานาน เธอได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายเกี่ยวกับธรรมชาติ จักรวาล และตัวเอง เธอเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกล้วนมีความเชื่อมโยงกัน และการเดินทางคือส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับ แสงดาวได้ขอบคุณผู้รักษาดวงดาวและผีเสื้อ เธอสัญญาว่าจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น และจะดูแลรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป หลังจากกลับมายังหมู่บ้าน แสงดาวได้เล่าเรื่องราวที่เธอได้พบเจอให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนต่างตื่นเต้นและประทับใจในเรื่องราวของแสงดาว พวกเขาเชื่อว่า แสงดาวเป็นเด็กที่ได้รับพรจากดวงดาว และจะนำพาหมู่บ้านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเรียนรู้และการเดินทางเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราเติบโต และเข้าใจโลกมากขึ้น เราควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ชีวิตมีความหมายและมีความสุข